สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน พวกกระซับปิ่นคือเก่าพี่น้อง มันนี้ส่วนเด็กๆไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ น้องกันดาน้องบี
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
มันนี้สิไปหาหน่อไม้อากาศครึมๆเฮาก็ไปหาแถวอันเก่าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวครัวแถวนี่แหละพี่น้อง
ลงไปเบิ่ง
ไปเบิ่งเลยเด็กๆก็แรกเฮาสิมานอยู่บ่ ได้จังแนงน้องบี
ยากบ่ได้น่ะ
บ่ได้นับเลย แนงก็บ่ใหญ่เนาะ หน่อไม้ยามแลง ผู้น้องการไปปีนยังอยู่หั่น <laughs> เฮาปีนลงมาแต่ผังนี่พี่น้องสูงสูง ปะสิขึ้นจะสิขึ้นยังได้บะนี่โอ้ ขึ้นบ่ได้ อุ้ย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  มันเจือนเนาะ มาเพาะก้อนนี้ก็มีแหนงนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง แหนงไหน เจอลายบ่น้องกัน
ลายอยู่
น้องบีสิฮักเอาแหนง เออใหญ่เติบเนาะ พี่น้องอยู่แหนงนี่ แหน่ตกซ้ำ นี่พี่น้องบักใหญ่ มีการในต่ำๆโอ้ยไหลไหลไหล เห่ายังน้อ มีบ่น้องบีเอ้ย เพิ่นเคลียร์หาเนาะเพื่อเพาะหน่อว่าซั่น นั่นได้มาอีกแล้ว ก็ได้เพิ่นเห็นแหนงหน่อไม้ จักใหญ่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย หลุดน้ำเพิ่น ใส่โอ้ย แหนงมันเนาะ
แหนงเดียว
แห้งแห้งอะไรหน่อไม้ก็ได้ บ่ได้มีได้พี่น้องเอ้ย ทำการเห็นปูดหน่อไม้เนาะ กำลังออก เอามีดปาดเอาเลย ไปตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็แห้งสุดๆเลยพี่น้อง ซองหาเนาะเผื่อสิได้แหนงหนึ่ง ส่องเข้าไปทางใน <laughs> เพื่อสิได้หน่อไม้แต่ละแหนง ขึ้นได้เพิ่นเห็นหน่อไม้ แหนงมันคือเก่า อันเดียวนะ ข้างนี้ก็ออกกันนะ ออกในปูดมันในเงามัน
แข็ง แข็ง
<laughs> หน่อไม้กระดาน <laughs> อันเดียวปัดอันนี้ ก็ได้ก็พอแล้วเนาะ ห้ามบ่ได้บ่
ตีก็แข็ง
แข็งบ่
แข็ง
มันกระดานบ่ มันออกยามแล้งมันหน่อไม้มันกระดานเนาะ ของพ้นก็บ่ทันตก ตกทีเดียวแล้วก็ หย่าเลย เบิ่งแน่นะแหนงหน่อไม้ พี่น้องมาพ้อแหนงหน่อไม้ไผ่ แหนงบักใหญ่ กระดางมาดู หน่อไม้ไผ่ก็เริ่มออกแหนงแล้วพี่น้อง
โอ้ ยังอ่อน
อ่อนๆบ่
แม่น
พี่น้อง แหนงหน่อไม้ไผ่ได้นี่พี่น้อง เอ้ย ออกแหนงเลยเนาะ
ฝนตก
อ้าว พอแหนงหน่อไม้ไผ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าในไผ่หน่อไม้ไผ่เริ่มออกแล้ว ได้แหนงมันเสยเลย กันดาพอแหนงหน่อไม้ไผ่อีกแล้วพี่น้อง แต่ก่อนนี่แหนงบ่ใหญ่ปานใดเนาะ แหนงงามๆเลย นี่แหนงหนึ่งกันดา ข้างนั้นก็จะก็มีเนาะ นี่กันดาเบิ่งข้างนั้นนำแนวนี้ก็สิได้พอแกงอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> แหนงน้อยๆก็แกงแซ่บ มันรู้เทิงๆมันนะกันดา โอ้โหน้ำเกาะ พอแหนงก็ไม่ไผ่เลยพี่น้อง แหนงงามงาม มากเลยกันดา อ้าวหน่อไม้ไผ่ออกเลยเนาะ หน่อไม้ไผ่ออกเลยพี่น้อง แหนงงามอีหลี น้องการเห็นเหี่ยวขึ้นสูงแล้วค่ะ เอาได้บ่ <laughs>
ค่ะสิ
ข้าเสือบ่ มันแข็งมันแก่พี่มันลงแล้วมันลงแล้ว จึกฮ่าฮ่า อันบักใหญ่เนาะ ใหญ่สำหรับยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวอ่อนๆ น้ำใหม่น้ำหมอกเนาะ คือสิพ่อแกงอยู่ดอกคันแบบนี้
แม่
<laughs> ตะกี้แล้วเราจะหน่วย หามาได้สักพักหนึ่งเลยเนาะพี่น้อง ได้แต่แหนงมัน ก็ไก่สิพ่อแกงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ดินแห้งขนาดนี้ มันออกมาได้จังไดพี่น้องหน่อไม้ มันน่าเชื่อเลย แข็งๆเนาะดินกันเนาะ โอ้
ผมไม่
ออกมาได้จังได้แห้งกระดอกทมไว้กันนะ มันแห้งแห้งเนาะ กันดาพอเลี้ยงหน่อไม้มาซ่าน ใช้กันดา โอ้เบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง ออกน้ำหง่ามันเนาะน้ำอันนั้นมัน พอแกงอยู่ดอกคันแนวนี้ ทางหลังก็มีด้วยกันเต็มก็แต่ว่าแหนงบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
โอ้ยอยากพอแหนงใหญ่ๆเด้ อันนี้น่ะสองแหนงทั้งเทิงนะแหนงนึง ไปได้น้องบีมีบ่ เบิดแล้วบ่
แล้ว
มาพออีกก้อนนี่ก็มีแหนงคือกัน บนหน้าออกก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตามีก็มีเนาะ
นี่เด้
ว่าทางกันดาแห่งแหนงงาม อ้าว มันดูมันถึงน้ำหมอมันก็เลยออก
แม่น
โอ้ยม่วนเด้ เฮาเราไปหาแต่หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ
แม่น
บ่ได้มาหาหน่อไม้ไผ่ป่าเลย คิดว่ามันบ่ทันออก ทางนี้เด้ มีบ่มีการแหนงนะ ได้แหนงนะแหนงนั่นแหนงนั่น มีไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เด้นี่
เกือบบ่ถึง
สองแหนงได้นะ แหนงหลุมน้ำ แหนงเนาะเขาเอิ้นแหนงเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันน้อยเด้ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันสิเอิ้นเหี่ยว ซำนี้เอิ้นว่าแหนง กันดาพอแหนงอีกแล้ว ได้การทางในนะกัน เห็นบ่ ถึงบ่ เอาไปใส่เลย ได้แต่อันนี้มัน รุดไปใส่ เห็นอยู่
เห็นอยู่
<laughs> ปลายมันรุดเหีย หาหน่อไม้ไปบ้านเนี่ยมันน้ำลายเนาะกอมันก็ใหญ่ หายากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหน่อไม้ไปป่ามันสิหาง่ายกว่า
ตัวหน่อไม้ไผ่บ้านมันก็หนา
ค่ะมันมีหน่อแล้วมันอยากใหญ่หน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ยงาม ได้แนงมา ซองน้ำกอมนี่แหละพี่น้องเอ้ยส่องไปส่องมาประเทศแนง กันดาเห็นหน่อไม้ ปีนขึ้นไปเนาะ กอมอยู่สูงอันใหญ่เติบบ่กันดา
แม่นอันใหญ่เติบ
ปาด มันเป็นเหี่ยวเลยเนาะ ซำนี้เอิ้นว่าเหี่ยวน้อยเห็นหน่อย <laughs> งามเด้ เลาะตำหวยคือเก่าเลยพี่น้องหาอยู่หากิน น้องบีนี่ก็มาอันได้พี่น้อง อันนี้น้องบีแหละเห็นพี่น้องไอ้แมงนี่ ไปได้บี มีบ่ พี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ สปินเห็นหน่อไม้พี่น้อง แม่งามอีหลี พอแนงงามอีเลยพี่น้อง เกาะมากันได้ แนงงามๆอ่อนๆเนาะ แกงแซ่บๆเมื่อเราบ่มีอันเดียวนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเลาะ ตามป่าตามห้วยเนี่ย หาหน่อไม้ยามแล้งเนาะ ก็แห้งๆ เป็นไดเด็กๆมีบ่ บ่เห็นบ่ เห็นได้พี่น้องเห็นแล้วแหนงหน่อไม้ กระดามาแบบกัน เห็นแล้วอยู่ในผู้สองแหนง สองสามแหนงเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องกระดาหักเอาเนาะ
เสียง
เขาจะประกาศยังเนาะ บ้านน้องซิโน สามแหนงเนาะ
คุณเป็นอะไร
ก็น่ะบุยบะ ไปได้น้องบี มาเบิ่งหน่อไม้เฮาเนาะพี่น้อง แต่แหนงงามๆพี่น้องเอ้ย พอแกงอยู่แล้วพี่น้อง สามคนเนาะ <laughs> สามคนไปหา
สามคนไปหา
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี สบายดี
ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย